กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวด ครั้งที่ เจ็ดสิบห้า วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า บัดนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายภัทรวัฒน์ วรพัฒน์นันทศิริ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตตาขฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจารูเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตารุวานาคหะเน เคหะวัตุหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชลทละวิสเม ยะขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรยัมพทันตา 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 บทที่สอง บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สาม บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา บทที่สี่ บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา บทที่ห้าบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ อาทโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติ อาทโขตาเทวตาเสยถาปินามภลวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสัมมินเชยะ เอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อาทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมมหะอิมังธรรมสมยัง ทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติอาทโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถิวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อาทโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีรังเชตวาปริคังอินทขีรังโอหัจจมะเมชา เตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อาทโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติ อาทโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมยหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถะ สาธุกังมนสิกโรธภาสิสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยะถภูมิมาตทัสสิตาเยสิตาคีริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตามนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาเพนโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอตปปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสานัทัสนังอเปเกสตมัทขุงสหัสสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานัมมัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสัพพาพุดาอหุง ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานจักขุมาตาโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคีราหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวยขาภุมมกปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายขานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชาคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิญโยนังสตสหัสสังยขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาคาหิโกโสปาคสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทตระโถปสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจาทิสังราชาวิรูปโข ทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปโขปัสสาสติยนาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหัพพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหาโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังทตระโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขจกุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทัลลมาดาอถังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสทา มายากุเตนตุเวเตนตุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามเสโถจากินนุมันตุนิมันตุจะปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทโพนะโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอะถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัชกา กัมภารสตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสภาคสมิติงวนัง เยนาคราเชสหสาหารันติ ทิพาติชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนมัชปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมามกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน การกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหะ สตัญจะภาริปุตตานังสพเพเวโรจนามกา สันนหิตวาภริงเสนังราหุพันธมุปาคมุง สมโยธานิพทันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสัสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสัสสิโน ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหารีจะอัสมาจทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรคิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตา นักขัตตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกา วสูนังวาสโวเสโถสักโกปาคาปุรินทโท ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาถาคูสหภูเทวาชรามาคิสิขาริวะ อริธกาจะโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกา สุเรยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโน ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาขิทธาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อะถาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโน ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหะ โอทาตะขยหาปาโมขะอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหารัคชามิสกาจายสัสสิโน ธนะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัทกาจายสัสสิโน สัมพิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาคูอถาคูปารนิมมเต ปะระนิมมิตา ทเสเตทัสทากายาสัพเพนานตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโต วันนวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาขันฉุงเยจันเยสทิสาสหะ ปวุฒาชาติมะขีลังโอคตินนมนาสวังทักเขโมคตรังนาคัง จันทังวะอสิตาติตังสุพรัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคสมิติงวนัง สหัสพัมมโลกานังมหาพรัมมาภิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโส ทเสถาอิสราอาคูปัจเจกวสวัตติโน เตสัญจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมเก มาระเสนาอภิกามิปัสสะกนะหสะมันทิยัง เอถาคณะถะพันธะราเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรถามาโวมุญจิทาโกจินัง อิติตัทธมหาเสโนกนหเสนังอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสังสรังกตวานเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานจักขุมา ตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปะมะกรุงสุตวาพุทธสาสาสนังวีตระเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตาสังคามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่หกบทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสีเทวานารายปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุง คังคาจะสพรัมมชัยยประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะคคนละตลนิสัยนิไรสายเสนเมรุราชภระนรชี ชัยยะชัยยะคัมภีรโสมพีนาเคนทนาคีปีศาจภูตกาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธานาทานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตาชัยยะชัยยะจำปาทินาคกุลคันถกชัยยะชัยยะคัชคนนตุรงสุกราภุชงสีหพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนารีปุณสุทธินรดี ชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยา ชัยยะชัยยะธรณีสันตินสัทธาชัยยะชัยยะมังกราชรัญญาภวัคเค ชัยยะชัยยะวรุณยักเข ชัยยะชัยยะรักเสสุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทคณาชัยยะชัยยะราธราชาธิราชชัย ชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรักโข ชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวารุโนปิจะอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตโกอัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยะกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถิภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคะลัง ชัยโยปิพุทธสสิริมโตอยังมารัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาพรหมคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสสิริมโตอยังมารัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสสิริมโตอยังมารัสสะจัปปาปิมโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสสิริมโตอยังมารัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชัยโยปิพุทธสสิริมโตอยังมารัสสะจัปปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโน ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมารัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสัพพรัมมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตาปัลลังเกสีเสปัทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุหุตโตจัสุยิทังพรหมจาริสุ ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานะลพันตเถปทักขิเนเตอัฏฐา เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเน อาโรคาสุขิตาโหทาสหสัพเพหิยาติภิสุนันตุพลโตเยเทวะสมิงทาเนอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะสาสนัง ยากาจิปัฏนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตกาเรปวสันตุวสังวสาวราหกาโรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอารหันตุยะถาระหัง บทที่สิบเจ็ดบทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติ เชตวเนอนาคปินทิกัสสะอาราเมตัตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภครันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจาติตั้งตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติ สัพเพสังขาราอนิจจาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตั้งตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวา อภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมัตถิตตาธัมมนิยามตา สัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติ อภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวารติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติ อิทัมมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทที่แปด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวคเมยนะปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาตีตัมปหีนันตังอปปตัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตังวิธามนุภรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตปิงอโหรตมตันทิตัง ตังเวพเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนิ มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทที่เก้า บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามริตัพพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเรามีเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะควรที่จะสังเวช อยังกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณ ฉุดโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงคลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังบูปัสสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทที่สิบ บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโพนโตเยเทวาอสมิงทาเนอธิคตา ทีฆายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชชันตุโว บทที่สิบเอ็ด บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา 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 บทที่สิบสอง ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสนี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตาสติกโรนเตทวิหารมันทะเร เถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสรา สัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาราภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตา อัทโวปปาติกานินญานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเห รักขตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังปเวชันโต กาเรเทโวปวัสตุวุธิภาวายสัตตานัง สมิทังเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอัตตระชัง นิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบสาม เทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกา โหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา บทที่สิบสี่ สุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถิโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถิโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสถิโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอน แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวหลวงปู่ทวด ครั้งที่ เจ็ดสิบห้า วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า